แม่แพ้วมาแล้วจ้า แม่แพ้วน้ำกินสวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนมื้อนี้แม่แพ้วสิมาเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ จ้าช่วงนี้หนาฝนหน่อไม้ออกดีดีอยู่สวนกระไดเออหน่อไม้หลายๆสิเฮ็ดแกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆเลย เฮ็ดหม้อเอาใหญ่แน่เพราะว่าสิเอาไปให้พี่น้องอ่าเฮ็ดแล้วนะสิแบ่งพี่น้องกินแล้วก็สิไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า อ่าไว้พ่อปู่ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า แม่แพ้วก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมของหลายอย่างละ อ่ะ พร้อมแล้วล่ะ ไป ไปเฮ็ดซอยกันค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมของไว้แล้ว วัตถุดิบของเฮาก็มีหน่อไม้ผักกะแยง ผักกะแยงน่ะสดๆจากนาหอมหอมผักอีตู อ่ายอดผักอีหุ่ม ข้าวเบื่อ อ่าผงชูรส เกลือตะไคร้หอมแดงพริกสด สำหรับใส่ลูกโดดด้วยจ้ะพริกสดมาแตนต้นข้างบ้าน แม่แพ้วจีใส่ผักปังพร้อมจ้ะมักเหนียวเหนียวเนิบเนิบ นอกจากมีผักปังแล้วก็จะมีหน่วยกระเจี๊ยบมักเหนียวเหนียว เอาแบบเข้มข้น อ่าผู้หนาบักอือเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องใส่เห็ดหูหนูพร้อมด้วยจ้ะพี่น้อง อ่า ป้าบัดนี้เขาสิมาตำเครื่องจ้าสิมาตำข้าวเบื่อตำเครื่องจ้าพี่น้องป้าตำเครื่องกัน ตำข้าวเบื่อจ้า เขาสิมาตำตะไคร้จ้า ตำลงไป อ้าวแรกพอประมาณหนึ่งแล้วเขาสิมาเพิ่มความเผ็ดและความสีสันให้น่ากินกับพริกจินดาใส่ลงไป ตามด้วยหอมแดงนะจ้าใส่ลงไป โอเคแม่ยายสอนแล้วแล้วจ้า ตั้งหม้อจ้า ใส่น้ำน้อยหนึ่ง ใส่เครื่องที่เขาตำไว้ลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า อ่าคน ใส่น้ำปลาร้าจะเสียกับหอมแล้วพี่น้อง อ่าใส่ข้าวเบือลงไปจ้า คนอย่าให้มันติดหม้อได้จ้า อ้าวใส่น้ำยานางจ้า น้ำยานางไหม โอ้หอมขนาดเลยจ้าพี่น้อง เขาก็เอาหน่อไม้ที่เขาเตรียมไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลย อืม เออใส่ลงไป บักอื้อมันจีสุกยากใส่พร้อมกันกับหน่อไม้เลย อ่าใส่บักอื้อเลย บักอื้อกับบักแข้ง ใส่บักอื้อกับบักแข้งลงไปก่อน ที่มันสุกยากๆเนี่ยเอาใส่ลงไปก่อนจ้า เขาสิเฮ็ดหม้ออ่าวใหญ่แน่เพราะว่าเขาจะไว้ใส่บาตร อ่าเศร้ามื้ออื่นเศร้า พระสามวัดผ่านหน้าบ้านไก่หน้าบ้านเฮาผ่านหน้าบ้านเฮา อ่า เฮ็ดไว้ให้พ่อปู่ใส่บาตรมื้ออื่นเศร้า อ่าบักแข้งลงไป คนแหน่จักหน่อย หอมขนาดเลยจ้ะ ปิดฝาให้หม้อมันเดือดจักบืดหนึ่งคนเด้อ ใส่เบิ่งจ้าหม้อเดือดหรือยังเดือดแล้วจ้าเดือดแล้วจ้า เดือดแล้ว ใส่บักบวบ อ่า เห็ดหูหนู อืม หน่วยกระเจี๊ยบใส่ลงไปเลย โอเค ตามด้วยลูกโดดจ้า อ่าหาสิปรุงเกลือลงไป ตามด้วยผงนัวใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อยอ่า แล้วก็ใส่พอประมาณนั่นแหละพี่น้อง อืมหอมจังเลยจ้าหอมจังเลยจ้า เอาปิดฝาสักก้อนปิดฝาสักก้อน ปึ๊บ ใส่เบิงใส่เบิงว้าวหอมจังเลยผักปังลงไปจ้า ผักอีตูผักกระแยง ยอดผักอีหุ่มใส่ลงไปจ้า โอ้โห โอ้โหอลังการอลังการงานสร้างรับรองแกงหน่อไม้หมอนี่แซ่บ อู้ ว้าว อือหืออือหืออุ้ยแกงหน่อไม้หม้อบักง่าย ผักกันหลายๆ อือหือหอมจังเลยจ้าหอมจังเลย พุ่นน่ะบ่อบักใหญ่บ่แม่นใหญ่ธรรมดาได้พี่น้องพุ่นน่ะหม้อบักใหญ่จ้า เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้าคือว่าหั่นละ อ่ามีพระอยู่สาม มีสามวัด อ่าที่ผ่านหน้าบ้านใกล้ไกลหน้าบ้านเฮาไกลหน้าบ้านเฮา ก็สิเอาไป อ่าให้ผู้เฒ่าแจกพี่น้องเขากินน้ำ เอาสิมาซิมมึงดูจ้าซิมมึงก่อนดูจ้า อือหือ อืม สุดยอดสุดยอด อร่อย ก็อย่างที่บอกแล้วจ้าพี่น้องแม่แพ้วสิตักไปให้อันนั้น อันนั้นบ้านพี่น้อง อ่าเฮ็ดหมอใหญ่ อ่า เฮ็ดหมอใหญ่เพราะว่าหน่อไม้เฮาบ่จักอึดจักอยากหน่อไม้เฮามาแต่สวนเฮาบ่ได้ซื้อ อันนี้เฮาสิเอาไปให้พี่น้อง เออตักไปให้พี่น้อง สองถุง อ่า สองถุงกับสองบ้าน ที่เหลือเฮาก็ แบ่งไว้ใส่บาตรมื้ออื่นแล้วก็ไว้กินข้าวแลงน้ำ โอเคจ้า อันนี้บ้านยาจอยหลายคน บันนี้บ้านนาริตน้ำมีนาริตกันนะน้องสองคน อ่า นี่ แซ่บๆเลยจ้า โอเคจ้า แกงหน่อไม้ฮ้อนๆตำบักหุ่งไข่เจียว แซ่บบ่ อีหลีบ่ ผู้สาวเขินกล้องพี่น้องเอ้ยลูกสาวเขาก็เลิกเรียนมา พาหมูมาเฮ็ดรายงานก็เลยตำบักหุ่งพอดีแกงหน่อไม้สู้เด็กน้อยกิน อย่าลืมติดตามนะจ๊ะลูกช่องแม่แพรวทำกินนะจ๊ะ <laughs> โอเคแม่ไม่กวนแล้วล่ะกินเลยกินให้มีความสุขนะคะ เด็กน้อยกำลังหิวไว้ซ้ำนี่กำลังแซ่บ <laughs>